สบายดีคือเก่าพี่น้อง พ่อครัวคนใหม่พี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดกินให้กิน เดินทางมาจากหลวงพระบาง เจ้าเมือข้อยก็คิดฮอดเจ้าแล้ว ม่วนเด้
คิดฮอดคือกัน
เพิ่นเฮ็ดแจ่วพันปลา คือสิแซ่บ พ่อครัวเด้อ พ่อครัวเด้อ อย่าเข้าใจผิดเด้อเนาะ พ่อครัวบ่แม่นแม่ครัว
เฮาอีหยังก็ได้ บ่เป็นหยัง ข้อยเป็นไทสวรรค์เด้อ บ่เป็นหลวงพระบางเด้อ
เออ เปลี่ยนมาเป็นสวรรค์แล้วบ่
โดย
ทันได้เจาะบ่ บ่เป็นหยังดอกเนาะ มันอันนั้นอยู่ โอ้ ตำเอาแบบนี้เลยวะ บ่ได้ต้มน้ำ บ่ได้หยังบ่
บ่ เฮ็ดขุ่น
โอ้ เฮ็ดแจ่วขุ่น
คันบ่ขุ่นแล้วเอาน้ำใส่นิดนึง
โอ้ เออ ข้อยสิเบิ่งเอาสูตรเจ้าเด้อ แล้วข้อยจั่งสิเอาไว้เฮ็ดเด้อ
หมากนาวนี่
ซุมข้อยเฮ็ดนะ ต้มได้ ต้มน้ำตาล
เฮาเฮ็ดอันนี้ก็ได้ เฮาก็คน
โอ้
ตักใส่นำกัน แจ่วส้มแบบง่ายๆ เลย
แบบง่ายๆ เนาะ
คือกันจ้ะมัน
ข้อยสิเบิ่งเอาสูตรเจ้า จักหน่วยล่ะ
มีเดียว
น้ำลายแตก เป็นนำเปรี้ยวปากบ่ หิวนอน บ่ค่อยเห็น โย่
คิดว่าผู้สาวมากอดดีใจหมด
แล้วพัดแม่บ่
โดยแม่นละ
ใส่แม็กกี้บ่ น้ำปลามีได้
ใส่นิดนึง น้ำปลาเอาอยู่
เห็นบ่น้ำปลา เด้ๆ อยู่ลุ่ม
ใส่ให้มันหอม ซีอิ๊ว
แม่นเนาะ หอมเลย โอ้ อย่าคืออันมืออาชีพเลยเนาะ
ธรรมดา แล้วก็มาคนเอา
เออ คนเอาบัดนี้เนาะ ป้าแหละ เออ เย่
ถ้ามักขุ่น บ่ต้องจะใส่น้ำ ถ้ามักธรรมดาแล้วก็เอาน้ำใส่อีก อันนี้ได้เติมน้ำแน่นี่
เนาะ
จะมีน้ำอุ่นบ่ บ่มาเครียดเลยค่อย
อ้ายเพิ่นก็มา สิมา
ใส่ผักหอมใส่บ่
ใส่ ใส่แต่ผักหอม
อันนี้ส้ม
เอาเดี๋ยวเอาบ่วงมา
มักคุณก็ตำใส่เครื่องได้หลายคันมักแล้วเลยธรรมดา
เนาะ คันบ่พอเจ้าก็ตำแจ่วใส่อีก เบิ่งขอซิมหน่อยเด้อ ซิมก่อน
เค็มบ่
พอดี
พอดีแล้วมักจังซี่ว่ะ
แซ่บแซ่บ
มะนาวตื่มบ่ นี่
แซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้ย
ขอใส่สูตรหน่อยเด้อ
ยังบ่แซ่บดีเทื่อธรรมดา
ธรรมดาเนาะ
มันแซ่บแท้เฮาเฮ็ดตำเครื่องใส่หลายๆเฮ็ดคุณ ต้มน้ำตาลคือเจ้าใส่ก็ได้บ่ต้มก็ได้ใส่เฮาใส่ตำไปพร้อมคือเฮ็ดอันแจ่วส้ม คือเบ็กคือตำหุ่งจังซี่แหละตำเครื่องปรุง
แซ่บแล้วแซ่บแล้วเดี๋ยวไปต่อกันอยู่ในตอนกินเด้อ พร้อมปลายังบ่พร้อมพี่น้องเอ้ย ปลา3 โตแจ่วน่ะพร้อมแล้ว บริวารแต่เห็ดแจ่วอย่างเดียวได้บริการเองเลย อย่าว่าเฮาเด้อ FC เด้อพี่น้อง อยากซอยก็บ่ให้ซอยเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่น ใจดีใจดี คันมีผู้สาวแห่งกระเต็ก ผู้สาวเพิ่นนี่บ่ได้เฮ็ดหยังเลยพี่น้องเฮาเห็นแล้ว ผู้ เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเฮ็ดเองบ่ให้บายนำ เฮาก็เลยถ่ายคลิปเฮากะ เนาะ เนาะไอ้เนาะใจดีใจดีขอบใจเด้อขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
เจ้าเนาะ บ่เป็นหยัง
ขอบใจเจ้าเด้อขอบใจเจ้าหลายๆ ผักเราก็ล้างเองเราเฮ็ดเอง งามงามผักนี่ มึงดูผู้เราเฮ็ด เพิ่นมาเยี่ยมนี่2 คืน 1 มื้อเนาะ
โดย
2 คืน 1 มื้อ เพิ่นตั้งใจไว้แต่หึงๆนั่นแหละ สิให้อันมาก่อแจ่วพันปลาให้กินเพิ่นว่า โอ้ เดี๋ยวกระตุกเขาอันหนึ่งเดี๋ยวเนาะ โอเค พบกันตอนต่อไปต่ออีกแต่ละขั้นแต่ละขั้น จัดผักก็งามละเอียด กูดกูดกูด อ้ายดูน้ำไผ่ลูก ดูน้ำไผ่ โดยเอาจือแม่จือแม่ แม่บ่ว่าดอก บ่ว่าดอก โอ้ โดย
เห็นแม่
เห็นแม่
ตะกี้บ่ได้เป็นหยังเลย
บ่ได้เป็นหยังเห็นแม่เลย
บ่ได้จื้อได้อยู่แล้วแม่ก็
ໃຫ້ໄດ້ເຄິ່ງໜຶ່ງແລ້ວເດີລູກເດີ.
ຂໍດັງໄວ້ ຂໍດັງ
ຂໍດັງ ຂໍດັງ ຂໍດັງພໍ ບໍ່ຂໍຫຍັງຫຼາຍ. ພຸ້ນ ພຸ້ນ ທາງພຸ້ນກະ ອໍ ຕຽມອາຫານກຳລັງຊິກິນ ຍັງຖ້າປາຢູ່. ປີເຕີເອີຍ ປີເຕີ
ເຕີ ສະບາຍດີກ້ອງລູກ.
ສະບາຍດີໄໝລູກ? ພໍ່ຈະອຸ້ມໃຜຫັ້ນນະປີເຕີ? ໂອ້ຍ ຜູ້ທາງນີ້ກະ ເອົາລູກມາຊົມກັນເນາະ ເອົາລູກມາອ້າງກັນ. ໂດຍລູກ ໂດຍ ຄິວ ຄິວ ຄິວ. ຍິ້ມແລ້ວ ຍິ້ມແລ້ວ
ຍິ້ມ.
ແລ້ວຢາກໄດ້ຜູ້ຍິງຢູ່ບໍ່?
ຢາກໄດ້.
ໂອ້
ໃຈລາວກໍມັກຜູ້ຍິງ.
ໂອ້ ແລ້ວມາລາວຍັງບໍ່ໄດ້ອຸ້ມຈັກເທື່ອເດ້ເນາະ. ບໍ່ ແລ້ວເຮົາກໍໄດ້ອຸ້ມ.
ແຊບກ່ອນ ອັນລະກ່ອນ ຍິນເບຍຄ່ອຍ.
ລືມ ມາຫາຝຣັ່ງນ້ອຍນີ້ເດ້.
ເອົາເຂົ້າມາຮຽງກັນແມ່ ຈະວ່າຈະຖ່າຍນະ. ມາ ເອົາມາດາວ ເອົາມາໃສ່ນຳກັນ ຊິດູຢູທູບ ອັນນີ້ ຫິມແອນນາ ປີເຕີ ເອົາເມືອລະໃຫ້ບັດນີ້ ຄືວ່າຢາກຢູ່ນຳພໍ່ອຽນອີກ.
ໂອ້
ຄອມໃສ່ກັນເລີຍ.
ເອົາ ຄອມໃສ່ກັນ ຮຽງກັນ.
ເອົາ
ອູ້ຍ ກູ ກູ ອ່ະ ສີຜິວ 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 ສີຜິວ. ອູ້ ຄົນຂ້ອຍບໍ່ໂອເຄ. ດຽວ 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 ແພງລູກ ແພງ ແພງ ແພງ.
ເອົາ ຢູ່ນຳກັນລູກ
ຢູ່ນຳກັນ ຢູ່ນຳກັນ. ຍິ້ມ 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 ຍິ້ມ.
ປີເຕີ ປີເຕີ.
ອ່ະ ປັນກັນຫຼິ້ນ ປັນກັນຫຼິ້ນ ປັນກັນຫຼິ້ນ.
ປີເຕີນະ ບໍ່ໄດ້ ໂອເຄ ເອົາເຮັດ
ປີເຕີນະນີ້ນະ ອີຫຼໍ່ອີນະ.
ບໍ່ຢູ່ຫັ້ນນະ.
ອັນນີ້ບໍ່ໄດ້ແມ່ນເຈົ້າຖິ່ນ ອັນນີ້ເຈົ້າຖິ່ນຢູ່ຕົວນີ້.
ອີລອຍເປັນແຂກ ເພິ່ນເປັນເຈົ້າຖິ່ນ.
ເອົາເມືອນຳເດີ ປ່ຽນກັນ ເອົາເມືອນຳບັດນີ້.
ເອົາໄປດຶງຂອງປີເຕີ ໜ້າດ້ານໆເລີຍ.
ໄດ້ດຶງມາເລີຍເດ້ນະ.
ໃຫ້ອ້າຍແດ່ ໃຫ້ອ້າຍແດ່.
ຫຼິ້ນນຳກັນລູກ ຫຼິ້ນນຳກັນ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ເອົາ
ບໍ່ໄດ້ບໍ່ສົນໃຈ ມີແຕ່ຍາດເອົາຢ່າງດຽວ.
ມີແຕ່ຍາດ. ຄວັນແທ້ ອັນນີ້ຄວັນແທ້.
ຄວັນແລ້ວນ້ຳມັນມັນຍາກ
ອັນຫຼິ້ນນຳກັນລູກ ຫຼິ້ນນຳກັນ. <laughs> ຝຣັ່ງນ້ອຍກັບຄົນລາວ. ເອົ້າ ຍາດນະ ອີຫຼໍ ຢ່າເຮັດແນວນັ້ນແມ່ລູກ.
ໃຫ້ອ້າຍຫຼິ້ນນຳ
ຫຼິ້ນນຳກັນລູກ ຫຼິ້ນນຳກັນ.
ອ້າຍຫຼິ້ນນຳແດ່.
ເອົາຜູ້ລະອັນ ເອົາ.
ເອີ ຜູ້ລະອັນນີ້. ໂອເຄ.
ເອົາ ນີ້ ນີ້ ນີ້ຂອງອີຫຼໍຍາວ.
ຍາດໝູ່ເທີລູກຫັ້ນນະ. ເອີຍ ຫຼິ້ນງານອ້າຍຍັງຫັ້ນນະ.
ຕີໂລດ ຕີກົ້ນ. ແນມເບິ່ງກັນ.
ຜິວນະ
ສີຜິວ ສີຜິວ.
ຖ້າເຂົາໄປທອດກັນຢູ່ພຸ້ນ.
ໂອ້ ປີເຕີນີ້ສຸດຍອດເລີຍ ນ້ຳລາຍລາວນີ້ເນາະ. ເຮີ້ຍອອກ ເຮີ້ຍອອກ.
ໄອ້ປີເຕີນີ້
ອັນນັ້ນ
ຊິກະບູ ຍິ້ມ. ເອີ
ປີ້ນຈະຄວ່ຳເລີຍ.
ເພິ່ນຢາກເອນ ເພິ່ນຢາກຂວ້ຳເດ້. ເອົາ ປີເຕີ ປີເຕີ ໂດຍ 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 ໂດຍ. ປີເຕີເປັນຫຍັງ?
ເອົາ ນີ້ ນີ້
ນາຍຸງແລ້ວ ນາຍຸງແລ້ວ.
ຈັບ ຈັບເອົາລູກ.
ນີ້ລູກນີ້ອະ ນີ້ ນີ້ລອຍຕອນນີ້.
ມັກກະດູກ ປີເຕີມັກ.
ອັນມຶງດູເພິ່ນກັບພໍ່ເພິ່ນ.
ມຸທິຕາຍາດເອົາໄປ.
<laughs> ອັນນີ້ລູກ ໂອ້ ໄປຍາດຂອງອາປີເຕີ. ໂດຍ ໂດຍ
ນີ້ ນີ້
ໃຫ້ແລ້ວ ໃຫ້ແລ້ວ ປີເຕີໃຫ້ແລ້ວ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ
ເອົາຍາດກັນ ເອົາ
บ่อม บ่อม บ่อม
แล้วจังไปอิงอ้ายแหละ
เออ ลาวมักอม ลาวมักอม อย่าลาว
อ้ายปีเตอร์ให้แล้ว เห็นบ่
ปีเตอร์เป็นหยัง
เพิ่นเดียวอยากได้แล้ว
เพิ่นก็อยากได้ เอ้า อีหยังเบิ่งดูผู้ เอานอน ถ้านอนบัดนี้ เอาทุกคนนี่ก็นอนบัดนี้ เอามุทิตานอนไปนำ เอา เอา
ก็นอนง่าย บ่มักเด้อ ง่ายนี่
บ่มักง่าย
บ่มักกันความง่าย
อันนี้ลาวสบายแนวใดก็ได้ เพิ่นน่ะง่ายนะบ่ได้ เออ แนมเห็นแม่แหละ โอ้ คักๆ ปีเตอร์เฮ็ดคืนแหละ เออ
โคมซะเลย
เออ เออ บ่เป็นหยัง บ่ลูกว่ามาเอาออกให้ละ เด้ เด้ ปีเตอร์หยอกซื่อ
ๆ ดึงหัวไปต่ำแหละ ดึงหัวยับ เออ มุดแห้งเลย
เอาลูกเอานี่ลิ้นนี่